อยากเป็นหมาปะ
อยากเป็นหมา
อยากเป็นหมาหนึ่ง
ก็ได้สิทธิ์แล้วปะ
อยากสิงหมา
ก็เป็นอยู่แล้วนี่
อุ้ยดูขยิบตาไอ้บ้า
อ่า
ควายน้อยเอ้ย
โอ้ย
ได้ปะ อันนี้เป็นควายจริงๆเลยเพราะว่าแบบ
แต่เธอ
ฉันเป็นใคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ กับรายการเยี่ยวข้างจอ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าในเทรนของ YouTube มีคลิปหนึ่งกำลังมา
มาแม่
เยี่ยว
เธอมันอยู่อันดับหนึ่งแบบนานมากแบบวันสองวันสามวันอะไรแบบนั้นวัวสั้น
จริงเหรอคุณย่า
ซึ่งอะไรมันก็คือสามีแห่งชาติอีกแล้ว ก็คือน้องไบรท์แล้วก็
ใคร
และ
คู่จิ้นของเขาก็คือน้องอะ
เว
วินวินไบร์ทวิน
ถูกต้อง ก็เป็นเราก็เราก็ยังจะอยู่กันกับไบร์ทวินนะคะเพราะ เอ็ม วี ตัวนี้ก็คือเพิ่งปล่อยมาแล้วก็บอกว่าเพลงเพราะมากฉันแอบฟังแล้วแต่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ดีเธอดูหรือยัง
ตลอดเธอแอบฟังแอบดูตลอด
ยัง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 
<laughs> ก็ทำกันบ้านหน่อยนึง
อันนี้เป็น อันนี้เป็นครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งแรก
เผยแชร์
ชอบ
แอบเผยแชร์คือต้องบอกว่าฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเออมันเพราะดีแต่ว่าฉันลองมาดู เอ็ม วี ของพวกเธอไง
ค่ะ
อืม
ซึ่ง เอ็ม วี ก็มาแล้วแล้วตัวซีรีส์ก็ปล่อยไปแล้วมันก็เลยเป็นการยิ่งแบบว่ายิ่งดูก็ยิ่งฟินอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งฟินยิ่งฟิน
ตอกย้ำ
คุณย่า
แบบว่า
ความเป็น
มีแบบเขาเรียกอะไรจุด
อืม
โมเมนต์มี
รวม
อ่
โมเมนต์มุ้
มีจุดรวม
า
งมิ้ง
ละมี moment
อะไร
อืม
ละ
แบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ที่ติดตามมาโดยตลอดก็คงน่าจะแบบว่าชอบอะไรแบบนี้เพราะว่ามันแบบละมุนเลย
ละมุน
แน่นเลยใครที่แบบว่าโอ๊ย
สาว
ทำไมจื้อ
สาว
ทำไมอ่ะสาววายคนข้างทาง
อ๋อเออเออเอออะไรแบบนั้น
ทำไมจื้อปากบ่อย
จริง
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าแล้วเราค่อยพูดกันเพราะว่าอยากดูมากอันนี้คือเริ่มเลยเนาะ
อืม
อ่ะ
ดูสิ
มีน้องหมาแล้วหนึ่งเพิ่มเสียงไงคุณย่า
จริงมันทำไมหน้าเขาอ่อนอ่อนเยาว์เนาะ
ใช่โฆษณาครีมเคลิมต้องเข้านะ
มีแล้วไหม
เมอร์ซี่ใช่ไหมอุ้ยเราโฆษณาให้เขาไม่ได้ไม่เอาว่า
อืม อืม
อยากผิวไบรท์แบบไบรท์
มีจูบ
ปัง
มันเต้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันเต้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอให้ให้จินตนาการว่าแฟนกำลังร้องเพลงให้อยู่
ละมุนเนาะแบบ feel แบบว่า
แสงเสริงอะไรเนาะ
แสงนวลนวลอะไรอย่างเงี้ยรักที่เป็นของจริงมากเอ้ยนี่เสื้อเหมือนเลยนะ
เออ
อ่าได้อยู่ได้อยู่คุณย่า
เออเสื้อเหมือนลายหมอนเขานะไม่ใช่อะไร
ฉันโดนมูร้านอีกแล้ว
ไหนจะแบบหัวเราะแบบเอิกอัก
หรือเธอหรือเธอคือไทยในเรื่อง
บ้า
ก็จะมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเนาะแบบว่าอุ่นๆนัวนัวมูจิ
แม่บ้านมูจิ อุ้ยชีแลบ
ชีแลบ
อย่าเป็นแปรงฟัน
เดี๋ยวเป็นฟันเหรอเดี๋ยวเป็นแปรงสีฟัน
เป็นแปรงสีฟัน โอ้ยน่ารักจัง
แปรงฟันแล้วมีแฟนส่งมาไม่มีไม่มีแปรงฟันเลย
ฉันไม่คิดว่าเขาจะแบบแรปได้นะเนี่ย
มีน้องหมา
อยากเป็นหมาปะ
อยากเป็นหมา
อยากเป็นหมาหนึ่ง
ก็ได้สิทธิ์แล้วปะ
อยากสิงหมา <laughs>
ก็เป็นอยู่แล้วนี่
<laughs>
แต่เพลงมันแบบมุ้ง
เพลงมันละมุนเนาะ
อืม
ฉันได้มาฉัน
ฉัน
ฉัน
ได้มา
ว่าเพลง
ชอบภาพเขามากเลยอะแบบงานภาพอะ
ได้ถ้าเปลี่ยนเป็นเธอสองคนใน เอ็ม วี จะเป็นอย่างนี้จ้ะจะมุ้งมิ้ง เสยผมเสยผม
อย่าใส่ผมแบบนี้อย่าใส่ผมแบบนี้ขอลอง
แบบมันจะมีมันแบบมี flare ในทุกๆเฟรมเลยอะมันแบบว่า
มันเลยมันมันเลยยิ่งละมุนไง
เออทีวีมีความน่ารักเนาะ
แต่ท่อนนี้ดีนะท่อนนี้ดีนะ
เธอรู้ไหม เธอรู้ไหมว่าแบบฉันอินมากเลยพาที่บอกว่า ไม่พูดแล้วกันขนลุกขนลุก
อ่ะ ยังไงอุลบจริง
ขนลุกขนลุก
ฉันว่าท่อนท่อนท่อนเนี้ยดี
โอ้ยอย่ามองแบบนี้ขอร้อง
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่ามันจะขนาดนี้นะตัวเพลงมัน
เป็นรูปป้าหมา
เพลงดีมากเลยอะ
ดีดีอุ้ยดูขยิบตาไอ้บ้า
อ่า
เดี๋ยวก็จูบให้ลมเลย
จูบยังไงวะ
จูบด้วยอะไรก่อนถึงได้ล้มได้เนี่ย
จบ แล้วก็เรียนต่อเลย
จูบด้วย จูบด้วยหลังมือ
นี่ก็เล่นกล้องดีเนาะ รู้เลยอ่ะ รู้ว่า
เขาแบบเป็นคนที่รู้คาริสม่าตัวเองอะว่าแบบตัวเองทำอะไรน่ารักอะไรแบบ
มุมไหนต้องมุมไหน
ใช่น่ารักแล้ว
เธอโดนงูรัดบ่อยนะ
ฉันโดนงูรัดฉันปีน
และงูของตัวเองด้วยนะที่รัดอะ เกิน
ไปรษณีย์
เค
มีของมา
อ๋อ
อรี่
ส่ง
คือเขาคิดถึงเหรอแล้วสุดท้ายก็มาเจออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มีเขาส่งโทรศัพท์ไงมีส่งไอ้นี่มาให้
นึกว่าเคอรี่สั่งของจาก
อืมแต่ถ้า
โอ
Shopee แปด้แปด
แต่ถ้าเป็น
ยน่ารักจัง
เก้าเก้า
เธอถ้าเป็นเธอคือไม่ได้เข้า
เลย
บ้านนะ
To be continue To be continue คืออะไร
อันนี้เขาเป็น to be continue นะ
อืมมีมี
โอ๊ย
คืออะไร
เพลงต่อไปหรือเปล่ามี to be continue
อ๋อต้องติดตาม
กำลังจะกำลังจะพูดไงว่าแบบไม่ชอบซีนจบอะแต่ว่าอ่ะมี to be continue
โอ้ยทายสารวัตร
ก็ต้องมาดูกัน
อืม
คุณย่าฉันอินนะ แต่ mood ดีนะ mood
สวยเนาะแบบ
สวย
ดีเนาะ
mood ดีมากเลยอะคุมโทนแบบ
สวย มีความแบบ ญี่ปุ่น
จี้ปุ่ง
มูจิ
มูชิเหรอ
ย้อมพงย้อมภาพเนาะ
อืม
หนีห้องกะวะ
อืม
อ่า
ติดตามเพลงยังคู่กันได้ทางจูกอ่า
เป็น exclusive
อ๋อ นี่ก็คือจะฟังไว้ที่จูกก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ที่เดียวได้ที่ฟังได้ที่เดียว
อ๋อ I see I
อืม
อืม
อ๋อเหรอ
see I see I see
อื ม ไอซี
ดูแล้วเป็นไงคุณย่า
ซีซาร์
ชอบ
ชอบเนาะ อันนี้คือเป็นการฟังครั้งแรกด้วยหรือเปล่า
ละมุน
ครั้งแรกด้วยก็คือ
แล้วก็
เหมือนเหมือนได้ยินได้ยินมาจากซีรีส์แล้วแต่เพิ่งมาดู
พูด
อืม
ใช่ก็คือพูดพูดในแง่ของแบบ
อืม
ตัวเพลงอย่างเงี้ยก็เพราะนะเพราะเลยอะ
อืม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  อืม
ดนตรงดนตรีแล้วก็ภาพก็คือดีมาก
สีละมุน
ใช่ไหมคือมันไปด้วยค่อนข้างไปด้วยกัน
ชอบภาพมาก คือชอบ mood อะชอบ mood ที่เขาแบบวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ทำได้ดี
element ดีองค์ประกอบดี
แต่ก็มันดูมันก็ดูมันก็ดูมุงมิงเพราะว่ามันเป็นเขาสองคนนั่นแหละ
อ่า
ใช่ไหม
อืมมันมีความอืม
มันมีแบบมันมี element ของความเป็นแบบความญี่ปุ่นค่วามแบบว่า
ใช่ไหม เป็นคู อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม สีเข้ากันหมดนะสี
คู่รัก
ใช่
บงสีบ้านสีหมายังเข้ากับบ้านเลย
ฟุ้งฟุ้งอะไรอย่างเงี้ย
สีหมาเสื้อที่หมาใส่ก็ยังถูกคิดมาแล้วว่าแบบ
เออ
เข้ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณย่า
โทนมันแบบ
ใช่
อืม
อุ่นๆดูแบบฟิล์มฟิล์มหน่อยอะไร
เออ
เออมีแสง
เงี้ย
อืม
flare แสงแดด
ฉันชอบท่อนเนี้ย
มันให้ความอบอุ่น
อ๋อเขาเรียกกันว่าไอตัววุ่นวายไอตัววุ่นวาย
คือคือในเรื่องในเรื่องอะเขาแทนผู้แทนทายว่าเป็นแบบไอ้วุ่นวายไอ้วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องเป็นคำนี้ว่าเธอเข้ามาชีวิตฉันให้มีความ
ไอตัววุ่นวาย อืม
ทำให้ฉัน
วุ่นวาย
นี่ก็เลยพยายามทำตัว
วุ่นวาย
มันก็เลยแบบ
วุ่นวายเหมือนกันทำตัววุ่นวาย
ทำแบบไปจับไปจับวุ่นวายวุ่นวายทำตัวยุ่งทำตัวยุ่ง
อ่า
ก็เลยแบบอินแบบว่าเออมันก็เป็น detail เล็กๆที่แบบว่าคนแต่งเพลง
เขาเอามาทำเพลง
เป็นกิ
ก็ต้องทำ
เพลงเออเธอ
มมิคเอามา
การบ้านประมาณ
เป็นสายเพลงนี่เธอเป็น
เล่น
นึงอะไรประมาณนั้นฉันเป็นสายเพลงเพราะ
สายเพลงนี่เออ
เป็นสายอ่ะเป็นสาย
ว่าฉัน
<laughs> เป็นกีตงกีตาร์อะไรเงี้ย
อืม
ใช่อ่ะแต่ถ้าเธอไปดูตอนจบเธอจะเห็นว่าคนที่แต่งเพลงเนี้ยก็คือแต่งมาให้ตั้งแต่แรกแล้วแหละของของแบบซีซั่นหนึ่งอะไรเงี้ยหรือเปล่าหรือเปล่า
อ๋อไม่รู้
แต่คิดว่าใช่เพราะว่าเขาเห็นเขาลง ไอ จี ด้วยกันว่าเออเจอน้องอีกแล้วเจอแบบอะไรทำงานร่วมกันอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เธอวงในอ่ะ
ก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ชีวงใน
confirm ว่าเนี่ยโดนเขาฟ้องอะ
วงใน วงในวงใน
เออมึงโดน
ที่เป็นอาหาร
กูจะแจ้งนะกูจะแจ้ง
กูจะแจ้ง แต่รวมๆแล้วก็คือชอบที่แบบว่าเออคำเอา
อ่า
detail เล็กๆที่แบบว่าเขาใส่ใจอะไรอย่างงี้ฉันอยากมีคนเรียกฉันว่าวุ่นวายบ้าง
ไอตัววุ่นวาย แต่มันก็วุ่นวายจริงนะมึงวุ่นวาย
วุ่นวายจริง
แต่ว่า
อยู่นะเออ
แต่เพลงดีจริงเพลงดีจริง
เนี่ยนั่นก็คือวุ่นวายมากตอนเนี้ย
เพลงดีจริงเพลงดีจริงชอบชอบ
ยังไงคุณย่า
อืม
ชอบ
อ่ะ
อ่ะแล้วเธอชอบอะไรในเพลงบ้างไหม
ชอบไบร์ทกับวินเฮ้ย
เคมีเหรอเป็นเรื่องเคมีเข้าอะไรอย่างเงี้ยชอบคนเลยใช่ไหม
อ่าชอบคนชอบคน เออ
อ่า
ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นการแบบเล่นอะไรของเขาครั้งแรกป่ะแบบมาเจอกันซีรีส์เรื่องนี้แต่ปรากฏว่าเคมีหรืออะไรก็ตามเนาะ
ใช่ใช่ใช่
สปาการจูนการ
ใช่เขาเพิ่งเขาเพิ่งเจอกันซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรก
ดีคุณย่าทำให้เราแบบว่า
อะไรดี
เคมีดีไปหมดนี่ขนาดพอที่ภาพแปรงฟันยังแบบ
เขาน่า
ยังรอด
มันยังอยากเกิดเป็นแปรงสีฟันเลยนะ
ถ้าเป็นเรา
แปรงฟันรอดไหม
เรา อ๋อ
หน้าเฉยๆยังไม่รอดเลยไปแปรงฟันทำไม
ฮาลาดเมนหรือเปล่าไม่
เออ
ไม่ใช่คือการแปรงฟันหมายถึงการแปรงฟันจริงๆ
อ๋อ
อืม
เวลาเราแปรงฟันเราก็ต้องหน้ายูยีเราก็ต้อง
อะไรอย่างนี้
แต่ก็เชื่อว่าเขาก็ต้องทำการบ้านหนักนะแบบว่าอ่ะ
การแปรงฟันเหรอ
เออกว่าจะไม่ใช่หมายถึงว่าอ่ะกว่าจะมาเล่นซีรีส์ด้วยกันแบบซีซั่นแรก
งงเนาะ อ๋อการเคม
เออเออเออ
แล้วมาซีซั่นีสองแล้วก็อ่ะมาเป็นเอ็มวง
อืม
เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าเขาก็ต้องแบบ work กันหนักพอสมควรที่มันได้เข้ากันขนาดนี้
ถือว่าเคมีสำคัญไหมกับอย่างนี้
สำคัญนะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า
สำคัญดี
ถ้ามันถ้ามันไม่ได้อ่ะ
เออ
เออมันก็ไม่ได้
มันก็จะรู้สึกว่ามันจะขัด
นิดนึงนะ
มันจะแบบไม่ไม่กลมอ่ะไม่
เออ
อืมไม่
กลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ย
อืม
smooth
เขาทำได้ดีมาก
ไหนลองสิ
อืม
ไม่ได้
ลองลอง
ไม่
ไม่
ลอง
ได้
ได้
มุมยิ้มอะไรอย่างงี้สิ
ไม่ได้เอ
ไอตัววุ่นวายลูบหัวดิลูบหัวดิไอตัววุ่นวายไอ
คนลูกอ่ะ
ไม่
ตัววุ่นวาย
อ่ะอ่ะ
ได้หัวเหม็น
เออลองลองลอง
นี่นี่
ไม่ไม่กล้า
ไอไอตัววุ่นวาย
ไม่กล้าจับเดี๋ยว
ฉันจับฉันจับฉันจับ
ไอตัววุ่นวายไอตัววุ่นวายไอตัววุ่นวาย
เดี๋ยวผมร่วง
ไอ้ควายน้อยเอ้ย
โอ้ย
ได้ปะ
อันนี้เป็นควายจริงๆเลยเพราะว่าแบบ
แต่เธอ
ฉันเป็นใคร <laughs> อ่าแล้วถ้าเกิดว่าต้องเลือกแบบว่าซักซีนหนึ่งในหนังอะไรอย่างเงี้ยซักซีนหนึ่งในเพลงเธอชอบอะไร
จริงๆชอบซีนนี้นะ
อันนี้คือซีนโปรดของเธอเลยป่ะ
เออเออชอบชอบ
ใช่
องค์ประกอบภาพอะไรก็ดีเนาะ แต่เนี่ยแต่รู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบท่อนเนี้ยท่อนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ไม่เชิงว่าตั้งแต่แรปอะตั้งแต่ที่เป็นท่อนของ
จะเป็นคนเดียว
ของคุณวินเนี่ย
ทำให้ฉันยิ้มได้
มันเป็นท่อนที่ละมุนอะเนื้อเพลงเอยจังหวะการร้องวิธีการร้องแบบภาพรวมจนไปถึงช่วงแรปอะไรเงี้ยแบบดีนี่ชอบช่วงนี้มาก
อืม
แต่ท่อนนี้ไงนี่สายตา
เนี่ย
เนี่ยดู
สายตา
เนี่ยดูมึงดูมึงดู
อ่าตายไปเลยอันนี้ตายจริง
อยากเป็นโซฟาปะ
อย่าเป็นโซฟา
ที่ได้เอาหน้าใกล้
อืม
อยากเป็นแอปเปิลอยากเป็นแอปเปิลอยากเป็นทุกอย่าง
อย่าเป็นแอปเปิล อย่าเป็นขนมปัง
อีหมาหึงนะเมื่อกี้
แต่ไม่ดูไม่ใช่บ้านคนไทยนะเพราะกินขนมขนมปังบาเกตดูเป็นแบบ
เอา
คุณคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
แต่นี่นี่ว่าเขาตั้งใจมากเลยนะเพราะแบบแต่ละเฟรมเนี่ยแบบว่ามันทำให้มัน
ทำมูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมัน
flare ไปหมดเลยแบบว่าเป็นแสงเป็นเรื่องของแสงเรื่องของของอะไรทั้งหมดเลย
อ่ะดูดู
ซึ่ง
เฮ้ยเนี่ยกระหยิบตา
ดูดู กระพริบตา
ซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงอ่ะมันมีเยอะมากเลยนะไอซีนพวกเนี้ยแต่ว่ามันดูแล้วมันก็ไม่เลี่ยนขนาดนั้นอ่ะมันก็พอมันเป็นเพลงเป็นด้วยเขาสองคนด้วยอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ
อ่า อืม โอ้ยฉากนี้น่ารัก
ไม่คะเขินดูแบบไม่เลี่ยนเกินอะไรเงี้ย
ดูดู
อันนี้แบบญี่ปุ่นเลยอ่ะแบบ
สาดน้ำอ่ะมีสาดน้ำ
เนาะเออ
เขาน่ารักเนาะยิ้มแต่
เคยเคยโดนสาดน้ำปะ
เคย
สาดแบบเป็น
น้ำกรด
น้ำไล่
ถังแล้วก็เป็นน้ำกรด
ก็คือไล่เลย
ไอตัววุ่นวาย
เออ
สงกรานต์อย่างเงี้ยสาดให้คว่ำอะไรเงี้ย
สาดไม่พอเอาปืนนะ
เป็นสาดอะไรสาดเงิน
ท่อแป๊บ
เป็นน้องสาดสาดเดือนสิบเหรอ
สาดเป็นสิบ
พูดแล้วก็คือต้องบอกว่า
ว่า
โหลดเลยใน JOOX ใช่ไหมคือเพิ่ม
โหลดไม่ได้อ๋อโหลดจุก
favorite แบบว่าโหลด JOOX มาแล้วก็
อ่า
favorite ฟังแล้วก็เอาเลื่อนขึ้นแบบ top playlist อะไรเงี้ย
ตอนนี้ใครที่เออใช้แอปแบบสตรีมมิ่งของอย่างอื่นอยู่ก็ต้องคิดหนักแล้วนะต้อง
ต้องแบบ
อ่
แบบ
ต้องแบบต้อง
เขา
า
โหลด
ต้องมา
จ้างเหรอ
แล้วต้องมาฟังแล้วอะไร
ของจูกเลยนะเพราะว่าแบบ
อืม
แบบเนี้ย
อืม
ที่อื่นมันฟังไม่ได้ถูกไหม
อืม
อืมซึ่งพอฟังแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
อันที่อยากฟังจริงอันเนี้ย
อ่ะโหลดเลย
แต่จริงๆฉันก็โหลดแล้วนะแต่แบบ
เฟซเลย
โหลดแล้วจากอะไรโฟร์แชร์ด้วยโหลดโฟร์แชร์
โหลด โอ้ย โหลด YouTube to เอ็ม พี สาม เลยก็คือโหลดลงอะไรแบบนั้นหลอกหลอก
หลอดละเมิดลิขสิทธิ์
หลอกหลอกหลอกอ่าฉันก็เชื่อว่าแบบว่าเพลงนี้มันก็น่าจะวิ่งอยู่ในอยู่ในแบบ top rank ของ YouTube อีกสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าใครที่อยากจะหาฟังอะไรเงี้ยมันก็จะน่าจะหาได้ไม่
อ่า
แต่มันดีจริง
ยากแบบ
mood ดีจริง
ใช่ใช่
mood ดีจริง
เออฟังได้เรื่อย
ใช่ แล้วเมื่อกี้แอบเห็นว่ามันมีอะไรนะ To be continue ฉันว่ามันก็ต้องมีเพลงอีก
ไม่เปิดไปที่ To be continue สิข้างใน
อีก อีก
มันแบบเป็น easy listening อ่ะนี่ว่าฟังได้เรื่อยๆเลยเพลงแนวเนี้ย
ใช่ ไอ เนี่ยพี่แอม
เนี่ย
พี่แอมมาแต่ง
เนี่ย To be
To be continue
To be continue
continue มันจะมีอะไรต่อหมายถึงว่ามาดูว่าจะได้เข้าบ้านหรือไม่ได้เข้าบ้านหรือเปล่า
ๆอาจจะเป็นบทเพลงที่สองอ่าดาวไว้ก่อนตั้งตุ๊กตาในใจ
เสื้อผ้าก็แอบปังนะคุณย่า
ใช่เสื้อผ้าก็แบบอ่างแต่ว่าเราจะไม่พูดว่าเดี๋ยวเป็นการโฆษณาให้เขา
เออ ก็จะเป็นไทยดีไซเนอร์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบ
แล้วก็มีแบรนด์เก่า
จึง
นี่นี่นี่
มี
จึง
นี่
ไทยสารวัตรอ่ะ stop นี้
คือต้องมีของคู่กันกับแฟนบ้าง
ไม่มี
พูดถึงของคู่กันกับแฟนเหมือนเพราะเราคู่กัน
อืม
ถ้าเธอมีแฟนเธอจะให้อะไรคู่กันบ้างหรือเปล่าหรือเธอมีแล้วหรือว่าเธอจะแบบ
เฮ้ย
ยังยังไม่มี
ยังเนาะ
อืม
อ่ะรอจังหวะรอจังหวะ
เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเลยอะเพราะว่า
ไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการ
ฝัน ไม่กล้าแม้แต่จะคิดเลยเพราะว่าคิดมาตลอดแบบ
ก็ทำไว้ก่อนดิ
ยี่สิบห้าปีก็คือยังไม่มี
ทำไว้ก่อนทำไว้ก่อน
คือมันเป็นความคิดที่ยากยากต่อจินตนาการคือแค่มีแฟนก็ยากแล้วยังต้องมาคิดว่าของคู่กัน
แล้วจะไปทำของคู่กันอีกเออตะเกียบไหมตะเกียบ
เอาเป็นว่า แต่ว่าเอาเป็นว่าไปทำของให้เขามารับ
เอาทำของ
ก็คือของเลย
กันดีกว่า ทำของใส่ให้มีเลยหนึ่งอะไรอย่างงี้น่าจะได้เจอ
ของ ผีน้ำมันพราย
หรือจะเป็นถ้ามีปุ๊บเราก็สักเลย <laughs> สัก
สักอะไร
แฟนคนแรกแล้วก็สัก
สักชื่อ
สักปาก <laughs> ชวนแฟนไปสักปาก
<laughs> หล่อนออกสาวนะ
เอออยากเติมเติมสีปากกันนิดนึง
เอ
อืม
อแล้วไงต่อ
แล้วจบแล้วความมุงมิงความละมุน
เนี่ยแต่ว่าชอบชอบซีนนี้มากเลยอะแบบ
เป็นเรื่อง element
แบบ element ที่เข้ามาแบบต้นมงต้นไม้ฟอก
อืม
อืม
อากาศหรือว่าแบบว่า
เราควรเราควรดีไซน์ห้องแบบนี้
หรือม่าน
ม่านเมินทีวงทีวี
อ่าม่านโปร่ง
เปิดผ้าม่านนะเปิดผ้า
อะไรเงี้ย
แสง
ม่าน
ที่มีแสงเล็ดลอดเข้ามา
art di เขาแบบทำการบ้าน
อ่ะก็ต้องบอกว่าพอเราดูซีรีส์กันมาแล้วมาแบบว่าฟังพงฟังเพลงกันไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมาถึงช่วงให้คะแนนความเยี่ยว
อืม อืม
อ่ะในมุมของเธอที่ว่าแบบเธอบอกว่าเธอเพิ่งเคยฟังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเธอว่ามันเยี่ยวได้ประมาณเท่าไหร่
เยี่ยวแตกเลยเพราะว่าชอบมากก็คือชอบแบบว่าคือเพลงมันก็
เยี่ยวแตก
ทำไมเธอนั่งหันข้างตลอด
ดีด้วย
อืม
ในส่วนตัว
เออ
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองชอบเพลงไหนอะ
เออเออเออ
ฟังครั้งแรกอะมันจะติดหูเลย
อืม
อืม
แต่มันก็จะมีเพลงอีกประเภทหนึ่งที่สุดท้ายเราก็ชอบนะแต่ฟังครั้งแรกจะยังไม่ติดหูซึ่งอันเนี้ย
อืม
อ๋อฟังไปก่อน
จัดอยู่ในประเภทแรกซึ่งฟังครั้งแรกก็คือติดหูเลย
อืม
แล้วก็รู้ว่าชอบเลยอะไรเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องว่าเยี่ยวแตก
ก็คือให้ ใช่แล้วก็ด้วยแบบว่าภาพรวม เอ็ม วี อะไรเงี้ยทำได้ดีมากก็คือชอบมากชอบมากก็คือ
ก็คือได้ ได้เลย เออ
ให้
อ่า
ส่วนของฉันฉันว่ามันน่าจะเป็นเยี่ยวเยี่ยวตอนแบบเพิ่งตื่นนอนตอนเช้าคือเยี่ยวนานเยี่ยว
เคารพธงชาติเหรอ
เยี่ยวไหลแบบว่ามันมันเพลินมันเลื่อยมันละมุนมันอะไรไปหมดรู้สึกว่าเอออยากจะ
อืม
take time กับมันมากกว่านี้เดี๋ยวฉันมีโอกาสฉันจะไป rerun ฉันว่าอย่างน้อยแบบถ้าเพลงนี้สิบล้านวิวน่าจะเป็นของฉันประมาณแบบ
อื
เท่าไหร่เดียเท่าไหร่เดียโอ้ยเคมเกินแฟนคลับโดนแฟนคลับด่าอ่ะของฉันสักล้านวิวก็พอ
ม
โอ
เอ้ยมึงนั่งฟังแล้วมึงกด
้
เอฟห้าอย่างเงี้ยเหรอ
ที่เรากดเอฟห้า จนคอมคอมกูแป้นเสียเลยเนี่ยอ่ะเธอ
อืม
ของฉันก็คือเยี่ยวแตกก็คือละมุนความละมุนของภาพอะไรอย่างเงี้ยของเพลงแล้วก็รวมไปถึงไบร์ทกับวินที่แบบเคมีเนี่ย
อ่าฮะ
spark กันมากแล้วก็แบบสายตาเอยลูกเล่นอะไรเอยเนี่ยแบบ
อ่า เออเธอพูดเหมือนพิธีกรวี
หลงรักเลย
ที วี
เอาดีๆจริงเหรอ
จริง
เอ็ม ที วี เหรอ
เอ็ม ทีวี
จริงเหรอ
อะไรแบบนั้น
อ่ะ
ก็คือเคมีเข้ากัน
วีเจ
อ่ะ
มาก
เป็น วี เจอ่ะ
ยา
เคมีเข้ากันแล้วเธอก็เลยชอบตรงนี้ใช่ไหมแล้ว
อืม
อืม
ของเธอเป็นยังไงบ้าง
ก็เยอะแตกกันเพราะว่าปกติก็เคยดูอยู่แล้วเคยดูซีรีส์มาตั้งแต่แบบหนึ่งถึงสองอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่า
อืม เออเออเออเข้าใจเลยว่าแบบ
อยู่กับมันมานานแล้วเขาก็แบบรู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดีนะหมายถึงว่าความเป็น moment ของเขาเขาก็ยังรักษา
อืม
Mood and tone
เออความเป็นดี
ฉันว่าเขาเก่งตรงที่แบบว่าคือต้องบอกว่าหนังมันอาจจะซีซั่นหนึ่งมันอาจจะผ่านมาสักพักจนมันแบบกระแสมันมามากแล้วมันก็เริ่มแบบโอเคมันอาจจะแบบลงมาสักนิดหนึ่งแล้วเพลงเนี้ยมันมาจุดอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันทำให้สิ่งต่างๆ
อืม เออ
พีคไปอีกอ่
มันแบบมันกลับมาอีกได้มันเป็นคลื่นบางอ
อืม
า
ย่างที่มันกวนขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งแล้วมันแบบ มันยังต่อกันติดอยู่เนี่ยฉันว่า
จริงๆมันสร้างความอบอุ่นให้แฟนๆได้ดีอืม
อะไรแบบนั้นเนาะฉันว่าแฟนๆก็น่าจะชอบซึ่งถ้าใครที่ชอบก็ลองลองลองไปดูกันก็แล้วกันค่ะแล้วก็น่าจะคิดว่าก็คงจะชอบเหมือนที่พวกเราชอบเนาะ
อืม
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราเยี่ยวข้างจอคงต้องลาไปก่อนแล้วเพราะว่าเราจะไปดูเรื่องอื่นบ้าง
ไอไอตัววุ่นวาย
ไอตัววุ่นวายไอควายน้อย ไปแล้วค่ะ
ไอควาย
ตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็น